อืม ดูสาวน้อยหาปลากันจ้า ได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ได้เลยเหรอคะ
อ้าว มันหล่นค่ะ
อืม
นี่ มันคือแบบสุ่มมันปากบอกว่าสมน้ำหน้า
อืม มันจับดีๆ โอ้ได้ปลาปลาหมอ ปลาหมอใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ เขาเรียกว่าปลาหมอจับได้แล้วค่ะนี่คือปลาค่ะ
อืม อื ม
อันนี้มันบอกว่าอีส่งน้ำหน้า
เหรอ
นี่ค่ะนี่
นี่นู่นทางโน้นก็มีปลาเยอะแยะพี่เกล
เอาได้ปลาอยู่ค่ะ เป็นได้ปลา
อืมอืม เอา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 
เอา ให้ใส่ละมาเร็วนะคะ
อืม
นี่ค่ะ ไม่มีทางที่จะรอดอีกต่อ ไป เอียม กุ้ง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  กุ้งก็ได้เหมือนกันค่ะ โอเค
ได้ไหมคะ
ได้แล้วค่ะได้สองตัวค่ะ
อืม
ได้สองตัวค่ะ ได้สองตัวแล้วค่ะ ไปจะ
อืมปลาอะไร
ฮะ ปลาปลาตัวนี้เหมือนกันค่ะ
ปลาซิว
ใช่ค่ะ
อ่า
ปลาเนี้ยเหมือนกัน
อืม
ปลาปลาบอกว่าสุ่มน้ำหน้า
<laughs>
ต้องใช้ความแรงขยับค่ะ
อืม
นี่ค่ะแก้วแก้วใช้กำมันเลยนะคะ
อืม อืม
ถ้าไม่กำมันมันจะหนีออกไปค่ะ
อืม
อ๋อหรออุ้ย กุ้งที่มันจะมวย แม่ เห็นกำลังปรับ แม่เอาแม่เก็บใส่ถังให้หน่อย กลับไป ไป จะเก็บปลาแล้ว เอ้ยไม่ได้ โอ้ย หนู
อืมเด็กๆเด็กวิ่งกันสนุกสนาน ดอกไม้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  ดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้
ม้าของเราชื่อดอกไม้นะคะ
อืม
ไปแม่
อืม
เอา โอ้ย คือมันน่ากินแท้
อืม
บอกว่าจับไม่ได้ดอกฉันไม่โดนกินหรอก
อืม
อุ้ย ไม่ได้ปลาเล็ก ก็มันมา ทางเท้าแม่จ๋า ไม่ได้อะ
ลองดูสิคะ
มันไม่ได้อะ นี่คือลูกสาวคุณแม่อุ้ย
<chuckles>
หนีไม่ได้หรอก ปลาโง่ค่ะแม่
อืม เอ้า จับมา
จับไม่ได้
อืม หาดีแล้วยังมีแอร์ปับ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  อืม
ก็หนูเห็นมันลอยมา
อืม
โอ๊ย ไม่ได้แล้วตัวหนึ่ง
อืม อืม เนี่ย อืม
ทีเดียวก็จับได้
อืม
ใช่ป่ะ คือเร็ว ปลาน้อย เกลตาดีค่ะ ชื่อสาริญญาดาราชค่ะชื่อน้องเกลค่ะ อะไรมากินขาฉัน
<chuckles> รถเลอะมาแล้วค่ะ น้ำตาล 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 <chuckles> น้ำตาล น้ำตาล อืม
เนี่ย หนีไม่พ้นหรอกปลา
อื ม อืม ว่าไงน้ำตาล
คือน้ำตาลหมาเรานะคะ
หืม <chuckles>
นี่ค่ะ ไปแล้ว อะไรกระดิ่น อะไรแบบเหมือนเหมือนอะไรใหญ่ๆอะไรใหญ่ๆก็ไม่รู้
หืม ปลาเหรอ ปลาใหญ่เหรอ
ไม่รู้
หาดูดิ เจอไหม เจอไหม
อุ้ย
เจอไหมปลาใหญ่
ไม่รู้อ่ะ หนูไม่เห็นเลยนะ
อืม เลอะหมดแล้วนะ
หนูไม่เห็นตัวมันสักนิดเลยนะ ไม่เห็นตัวมันเลยนะ
อืม
ไม่ได้นะ มันก็ค้นดูแล้วเนี่ย
อืม
มันมันต้องเอาน้ำสาดไปเยอะๆอ่ะ
อืม
เกี่ยวจับปลาเล็กไม่สนใจเลยแหละ
อือหือ
ให้ปลามันกระโดดได้ อุ้ย
ได้หลายบ่ ได้หลายบ่
หลาย ไม่หลายมากอ่ะ
ได้หลาย ได้หลายบ่ปลา
ได้ค่ะ
ปลาได้หลายบ่คะ
ได้ค่ะ มันสามารถเล่นน้ำแต่ว่ามันมีหอย
อืมจะเฮ็ดหยังกินปลา ปลา
ปลาข่อน
ปลาข่อนจะเฮ็ดหยังกิน
เฮ็ดหยังปูดูปลาดาวบูดีบูได
<laughs> เอาปลาข่อนไปเฮ็ดหยังกิน
เอาปลาข่อน เอาปลาข่อนไปหากิน
หืม เอาปลาข่อนไปเฮ็ดหยังกิน
จุ่ม บะหมี่ฉีก เดี๋ยวจะเอาปลาออกมานี่นะคะเพราะจะจะขุดน้ำมาเดี๋ยวจะขุดน้ำมานะคะเพราะเพราะเกลอะจะให้ปลามันเยอะเกลอะจะขุดน้ำออกมา เกลจะขุดออกมา แม่อยากสิหนูจะขุดนะ แม่อยากหนูขุดอยู่เนี่ยขุดให้ปลา ตัวใหญ่มาเส้นทาง นี่ เจอเร็ว ได้แล้ว
อืม
วิ แม่ แม่แม่ไล่มันไปตรงนู้นหน่อย อ้าวอะไรกระดิ่ง
หืม ปลากระดิ่น ปลาเปล่า
เดี๋ยวเสื้อหมด
อืม หลับซะแล้ว
โอ้ย
น้ำตาลหลับซะแล้ว
น้ำตา
จุ๊บจุ๊บกัน
เตือน
บายบายก่อนสำหรับคลิปนี้นะคะบายบายกดติดตามด้วยนะคะ
ไม่เอาอ่ะ กดติดตามด้วยนะคะอย่าเพิ่งแค่นี้นะคะเพราะเรามีอีกนะคะ
อืม กดติดตามกดถูกใจกด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายกันบ๊ายบายสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
บ๊ายบายกันเลยบ๊ายบา
ยังยังไม่พึ่งค่ะยังอย่าพึ่งค่ะ
ย